ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากการที่ชมรมเยาวชนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจบุหรี่ภายใต้สมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่และรายการเลิกบุหรี่ดีต่อใจปีที่ 7 ทางททบ.5 ของเราเนี่ยนะครับได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรมตามโรงเรียนชุมชนวัดและพื้นที่ต่างๆเพื่อรณรงค์ให้เยาวชนไทยเนี่ยปลอดจากบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติดนั้นน่ะ มีหลายพื้นที่ครับที่ยังขาดแคลนสิ่งต่างๆอยู่มากมายมาวันนี้ครับเราได้รับการประสานจากโรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชนะครับว่าทางรพสต.หนองสามวัง1อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนั้นยังขาดแคลนเตียงสำหรับผู้ป่วยอยู่ครับ ทางรายการ จึงประสานไปยังกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มหนึ่งนะครับว่าทางรพสต.หนองสามวัง1นั้นน่ะขาดแคลนเตียง กลุ่มผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มนี้ ก็ยินดีที่จะมอบเตียงที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับให้กับรพสต.หนองสามวัง1เดี๋ยวเราจะไปพบกันครับว่ากลุ่มผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มนี้เป็นใครและที่สำคัญครับวันนี้ครับน้องๆที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับของโรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชก็ได้แสดงความขอบคุณกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มนี้ด้วยการมาแสดงดนตรีไทยเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยเอาไว้นะครับเดี๋ยว เราไปพบกับกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีและมาชมน้องๆวาดลวดลายดนตรีไทยให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ ครับท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมก็อยู่กับท่านรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชนะครับ ครับคุณครูครับคุณครูทราบได้ยังไงครับว่าทางรพสต.หนองสามวัง1เนี่ยขณะนี้เขาขาดแคลนเตียงอยู่
ค่ะคือในช่วงก่อนหน้านี้นะคะทางโรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชได้มีการ ทำ MOU กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองสามวังนะคะทั้งในเรื่องของ ยาเสพติดในเรื่องของสุขภาพอนามัยของนักเรียนนะคะเนื่องจากว่าการลงพื้นที่และการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยทำให้เราทราบว่าในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนี่ยยังมีบางส่วนที่ยังขาดแคลนแล้วก็ไม่เพียงพอกับคนในชุมชนค่ะแล้วก็ส่วนนี้เลยต้องขอกราบขอบพระคุณคุณชัชวาลเผ่าสวัสดิ์นะคะที่ปรึกษากฎหมายของโรงเรียนชุมชนประชานิกรอำนวยเวชนะคะที่เป็นสื่อกลางประสานกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่จะส่งมอบเตียงพยาบาลให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับภาพบรรยากาศของผู้ให้นะครับที่วันนี้ผู้ให้มามอบเตียงให้กับรพสต.หนองสามวัง1ครับ ครับท่านผู้ชมครับ และที่อยู่ทางซ้ายมือและขวามือผมนะครับ ก็คือผู้ให้และผู้รับ ซึ่งวันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้รับชมต่อไปนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากทางซ้ายมือผมก่อนที่เป็นประธาน
ค่ะ ประธานอสมหมู่8ค่ะ
ครับสำหรับเตียงที่ได้ในวันนี้นี่มีความจำเป็นเร่งด่วนยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ วันนี้จะได้ใช้เพราะมีคนป่วยนอนรอใช้อยู่ค่ะ
ก็คือเตียงที่วันนี้รับมอบไปก็เอาไปไว้ที่รพสต.ก่อนแล้วก็
จะได้รับจ้ะ ค่ะค่ะ
ทางคุณยายชั้น
ทางจ้ะ
ก็จะได้ใช้เลย
ค่ะ
นะครับอายุเท่าไหร่แล้วคุณยายชั้น
90ค่ะ90 ปี
90 ป่วยติดเตียงอยู่นะ
ค่ะ
แล้วสภาพเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โอ้นอนก็นอน อยู่โรงพยาบาลมสว
ครับ
ค่ะ
ต้องใช้เครื่องออกซิเจนไหม
ออกซิเจน
ก็ลำบากเนาะ
ช่วยหายใจใส่สาย
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับภาพของคุณยายชั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมก็คงจะได้รับชมในเทปนะครับ ตอนนี้มาผู้ให้บ้างวันนี้เป็นตัวแทน
ค่ะ
ของผู้ให้นะได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกว่าเป็นยังไงครับวันนี้เตียงนี้ที่ทางเรามามอบให้เนี่ย เขาได้เอาไปใช้เลย
ค่ะก็สำหรับนะคะในวันนี้อะค่ะคือทางคุณพี่ปุ๊อะนะคะทัศนี ปิยะเจริญเดชอะค่ะก็ พอได้รับการประสานจากทางเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็ทางคุณดอนประสานมาแล้วก็ผอ.โรงเรียนประสานมาว่าทางนี้มีความต้องการเตียงจำนวนมากก็เลยวันนี้ก็เหมือนเปิดประเดิมว่าโชคดีที่นะคะมีผู้ป่วยที่เข้ามาวันนี้พอดีแล้วจะต้องได้ใช้เตียงเลยอะนะคะทางเราก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่ว่าได้มีโอกาสได้ร่วมบุญกันนะคะ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือ สิ่งดีๆนะครับที่ในสังคมไทยเนี่ย มีกลุ่มผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มนี้ที่เมื่อได้รับข่าวจากการประสานไปปุ๊บก็ดำเนินการให้เลย
ค่ะ
และที่สำคัญครับมีผู้ที่เขารอใช้อยู่จริงนะครับวันนี้เป็นยังไงวันนี้เรา ได้รับแล้ว
ดีใจ
ดีใจนะ
มากเลย
ก็ต้องขอบคุณนะครับ
ดีใจแทนผู้ป่วยด้วยดีใจแทน
ขอบคุณผู้ให้ด้วยนะครับครับและ
จ้ะ
ขวามือสุดผมนะครับหมอปุ้มวันนี้อ่ะที่รพสต.ยังขาดอะไรอยู่อีกบ้าง
ยังขาดนะคะออกซิเจนไฟฟ้าออกซิเจนแบบ manual นะคะเนื่องจากว่าคนไข้ป่วยติดเตียงตอนนี้ในพื้นที่นะคะหนองสำวังเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงโดยประมาณ40กว่าราย เพราะฉะนั้นตอนนี้เตียงไม่เพียงพอเนื่องจากว่าทั้งเตียงทั้งออกซิเจน เริ่มแย่งกันใช้แล้วค่ะวันนี้นะคะที่ได้รับมอบเตียงก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะท่านผู้มอบเพราะว่าตอนนี้ต้องไปตามหาออกซิเจนอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าคนไข้ที่ออกมาเนี่ย ทุกคนต้องใช้ออกซิเจนแล้วก็เครื่อง suction แล้วก็อยากได้รถเข็นที่สามารถให้ผู้ป่วยขับถ่ายได้ แต่ที่อนามัยจะเป็นพลาสติก พอโดนน้ำไม่เยอะเข้าแบบมันห่ออะมันหมายถึงว่าคนไข้นั่งแล้วห่อก็เลยอยากได้เป็น รถเข็นที่เป็นแบบขับถ่ายได้ที่เป็นสแตนเลสอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ ก็คือสิ่งที่ทางรพ.สต.หนองสามวังหนึ่งก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับสำหรับท่านที่ดูรายการนี้แล้วอยากที่จะสนับสนุนสิ่งที่ทางรพ.สต.ยังขาดอยู่ก็ติดต่อทางรายการเข้ามาได้นะครับวันนี้ต้อง ขอบคุณผู้ให้เป็นอย่างมากเลยนะครับที
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่
่
ค่ะ
ะ
มอบปุ๊บเขาเอาไปใช้ได้ปั๊บเลยนะครับ
ใช่